สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Rifki Gamer Channel แต่วันนี้มันไม่ใช่คลิประเบิดนะครับ วันนี้มันจะเป็นคลิปโยน monster ที่ไม่ใช่ monster ที่มันโจมตี แต่มันเป็น monster ที่แบบเราจะลองโยนไอ้พวกที่นิสัยดีๆ อย่างเช่นแมวพวกนี้นะครับ เราจะดูลงจากที่สูงของหอไอเฟล จะดูว่ามันจะตายไหมครับ อืม เออ นี่ผมก็อยากทำตั้งนานแล้วครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลา เอา let's go เริ่มการทำ โอ้ มันมันไม่เน็ตเลยนะครับ มันต้องตกแบบนี้ มาอีก เออ ก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะดูว่าแมวมันตายเปล่าครับ เพื่อ เราก็ต้องใส่หินบล็อกอะไรก็ได้ อ่าเอา เออ ผมชอบใส่ iron golem มากเลย ไม่รู้ทำไมทำไมนะครับ นี่ ผมเอาใน map เมืองนะครับ เมือง ใครที่ไม่เคยดู map เมืองก็ช่วยมาดูด้วยนะครับ เราต้องทำนี้เพื่อจะได้ดูว่า monster ไหนบ้างที่ตาย แล้วก็ monster ไหนบ้างที่ไม่ตายนะครับ ผมว่าไม่ตายหมดนะว่าตายวะเออน่าเออ น่าจะตายนะครับ ถ้าเป็นคนจริงๆนี่ตาย ถ้าลองดูเป็นสัตว์อะดูว่าตายเปล่าเอาละครับ ก็จะลองดูนะครับ เราจะลองโยนแมวจากที่สูง เหมือนคลิปของไม้เมกเนนะครับเออแต่นี่มันเป็นในเกมนะครับ นี่ครับ นี่เราต้อง ไม่ครับ เราต้องแบบ ตรงเนี้ย ลงนี้แล้วไม่เป็นไร แต่ต้องลงนี้ต้องกว้างๆด้วยเอาสักเท่านี้ เท่านี้นะครับ เอาละครับ มาดูกันเถิด สัตว์แรกที่ต้องโยนโดนโยนไปก็คือ คือ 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 อันนี้ไง สัตว์อะไรวะเนี่ย นี่ครับ ต้องโยนเอ้ย มันลอยได้ ฟัด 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 มันลอยได้เหรอ ลอยได้เหรอ นั่นตายไปก่อนนะ มันลอยได้นะครับ เราต้องเอาสัตว์ที่มันลอยไม่ได้ ลองอันนี้ครับ วัว ดูวัวนะครับ ดูวัวนะครับ ตายไหมครับ ให้คุณทาย ผมให้คุณลงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ว่ามันตายหรือไม่ตายนะครับ มาดูกันเถอะครับ มา อู้ตายครับ ตาย มันดูใหม่อีกรอบนะครับ อุ้ยตายครับ โคตรโหดเลย เราคราวนี้เราจะลองลงตามมันนะครับ เราจะดูว่าตายเปล่า ตายครับ แต่ทำไม แต่เมื่อกี้เขาให้เนื้อที่ผมนะครับแต่ว่าตายหลายตัวหลายตัวหลายตัว เราดูว่าตายเปล่า โอ้ตายครับ ตายครับ โอ้อันไอเจ้าวัวนะครับ ตายครับ เราลองไปดู สัตว์ต่อไปดีกว่าครับ สัตว์ต่อไปก็คือ หมู หมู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 จะดูว่าตายเปล่า เอาลงล่างไป ดูดีกว่า ตายครับ ตายครับ หมูตายนะครับ แสดงว่าหมูตาย นะครับ เรานี่เราโยนแต่หอไอเฟลนะครับ หมูก็ตายนะครับ มาสัตว์ต่อไป แกะ เราจะดูว่ามันต้องมีสัตว์บางตัวแหละที่ที่ไม่ตาย อ่าครับ มาดู โอ้ ตายหมดนะครับ แกะตาย แกะตายหมด เอาแกะสักสองรอบ โอ้ มีบางแกะที่รอดไป แกะก็เสร็จแล้วนะครับ ได้อีกอันหนึ่ง วูบหมา ไอ้เจ้าหมาผมว่าไม่ตายครับ ผมเล่นหมอชีวิตรอดไอ้เจ้านี่แหละ มันมันมาฆ่ากรู พูดตายหมดอ่ะ ทำไมตายวะ เราทำบนหญ้าเนี่ยตายเปล่า นะครับ อืม ไอ้เจ้าหมามันก็ตายนะครับ ส่วนตัวต่อไป ตัวแล้วเนี่ย วัด อุ้ย ตัวแล้วเนี่ย โอ้ ฮิปโป ว้าว ฮิปโปมีด้วยเหรอวะเนี่ย ใหญ่เกินไปใส่ไม่ได้ ตายซะ ตายครับ ตายเถอะ ตายเถอะ ขอร้อง ตายละ ฮิปโปนะครับ ตัวต่อไปแมวครับ ดูแมว ตายเปล่า ไม่ตายครับ อุ้ย แมวไม่ตาย เฮ้ย แมวสุดยอด แมวเป็นสัตว์ที่โหดมาก ไม่ตายครับ เอาครับ ดูไหม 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 นั่นครับ ไม่ตายสักตัวเลย ตัวต่อไป อืม เมื่อกี้ถึงแมวใช่ไหมครับ แล้วลองหมูไก่พันธุ์นี้ด้วย นี่ด้วย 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 เริ่ม let's go let's go let it go เอานี่ลอยได้ลืมไป creeper นะครับ ตายไหม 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 ไอ้ creeper ไอ้ creeper ดูมา เอาดูครับ โอ้ มันลงเร็วมาก มาดู ตายครับ creeper ตายครับ เดี๋ยว creeper ยังตายแต่แมวไม่ตายครับ เดี๋ยวลองดูคนจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูคนใน Minecraft นะครับ โอ้ มันเป็นคลิปจะชื่อคลิปนี้ก็คือชื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้า ลองโยนสัตว์สัตว์ใน monster ต่างๆใน Minecraft นะครับ ดูว่าตายเปล่า แต่ก็ไม่ตายนะครับ มีแต่ไอแมวตัวเดียวคนมีแต่ไอแมวคนตัวเดียวที่มาครับที่ไม่ตาย สัตว์ต่อไปเรามาดูกัน วัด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 โอ้ what the fuck โอ้ย ก็มี creeper บางตัวก็รอดนะ มันก็เสือกรอดนะ เอาสัตว์ต่อไปคืออะไรวะเนี่ย โอ้คืออะไรวะเนี่ยน่าน่าจะน่าน่าจะไม่ตายนะ เอาครับดูไป ตายครับ อือหือ สัตว์มันน่าจะเป็นสัตว์อะไรวะดูแป๊บหนึ่ง อ๋อไอไอวูฟใครวะ หน้าแป๊บหนึ่งได้สัตว์หน้ามันนึงขอหน้า อ๋อไอหมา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 ป่าครับ น่าจะหมาป่าแหละ นะครับ ก็โอ้สามารถก็ตาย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 มาดูสัตว์ต่อไป อุ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อลูกฮิปโป ก็น่าจะตายแล้วครับอืมตายมันสัตว์ต่อไป มันลอยได้มันลอยได้ไม่ต้องมาเสือก หมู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  ก็ดูสัตว์เมื่อกี้ เอามาดูอ๋อเมื่อกี้ก็ตายครับ ก็ตายนะครับ ก็ ก็ตาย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  แล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูคนจีนนะครับคนจีนกระโดดนะครับ เราจะมาลองกระโดดนะครับมา แมวไม่ตายแต่กูก็ต้องไม่ตายดิ ครับเราจะมากระโดดด้วย เราจะมากระโดดตามแมวมากระโดดตามหมานะครับ มาเราเปลี่ยนโหมดแวนเกมมอดก่อน <coughs> อ่าครับเราต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับแป๊บนึงครับเอาครับตอนนี้เราก็จะลองมากระโดดนะครับเออคลิปขำๆนะครับอืมตายแน่นอนแต่ไม่ตายก็ให้ล้านหนึ่งเลย เอาละครับเราจะมากระโดดนะครับมาครับมาครับเราเราก็ต้องไม่ตายด้วยดี เรา ตายครับโอ้โหโคตรเทพเลยครับเราตายครับ โอ้ครับนี่แล้วก็ ลอยไปตกที่อื่นนะครับเอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย